สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปรายเดือนนะคะ ตั้งแต่ สิบห้า มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ เน้นดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิม ท่านใดไม่ทราบลัคนาอนุโลมดูแบบราศีนะคะ ก็จะดูไพ่ยิปซีแล้วก็ดูเรื่องของดวงดาวทางโหราศาสตร์ที่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ให้กับคนลัคนาราศีกันด้วยนะคะ อันดับแรกเราก็ไปดูเรื่องไพ่ยิปซีกันก่อนนะคะ ขอหยิบไพ่ยิปซีให้คุณก่อนแล้วตามด้วยเรื่องของดวงดาวที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะสำหรับคนกันนะคะ ลัคนากันนะคะ ดาวประจำตัวไพ่ประจำตัวในช่วง เดือนนี้นะคะ ไม่ค่อยดีนะ มันเป็นไพ่สามดาบนะ ระวังเรื่องของสุขภาพมากๆสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ แล้วก็ถ้าเรื่องของดวงดาวแล้วคุณมีดาวอรินะคะ ซึ่งเป็นพระราหูเล็งลัคนาคุณอยู่นะ ดังนั้นคุณต้องระวังเรื่องของสุขภาพมากๆสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ ระวังเรื่องของอะไรนะคะ ระวังเรื่องของเลือดตกยางออกนะคะ เรื่องของมีดบาดของมีคมบาด เรื่องของโรคหัวใจระบบภายในต่างๆของคุณนะคะ รวมทั้งโรคเรื้อรังต่างๆ โรคเกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ด้วยนะคะ รวมทั้งเรื่องของโรคลมในกระเพาะอะไรพวกนี้นะสำหรับคนกันนะคะ เพราะว่าคุณมี พระราหูเล็งลัคนา พระราหูเป็นเจ้าเรือนใน ภพอรินะคะ แล้วก็เป็นธาตุลมด้วยนะคะ ระมัดระวังรวมทั้ง เรื่องของสุขภาพดวงตาด้วยนะนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ ตาแบบมองไม่เห็นตามัวอะไรพวกเนี้ยก็ระวังด้วยนะคะสำหรับคนกันนะคะ เปิดคลิปมาก็เรื่องสุขภาพเลยนะสำหรับคนกันนะคะ ถ้าดูมุมดาวแล้วยังต้องระวังนะ นอกจากจะมีดาวอรินะคะ ไปเล็งลัคนาแล้ว วันที่อ่ายี่สิบเก้านะคะ ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ เดี๋ยววันที่ห้ากุมภาเนี้ยดาวอังคารจะเสิร์ชเข้าสู่มังกรเหมือนกันสองดาวดาวสองดวงเนี้ยนะคะ เป็นคู่ศัตรูกัน ดังนั้นคุณต้องระวังนะคะ ระวังเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกับเพื่อนฝูงหนึ่งแหละนะคะ ระวังคำพูดคำจาด้วยนะคะ ระวังคำพูดของคุณจะไปทิ่มแทงใครบางคนนะในช่วงนี้นะคะ อาจจะพูดตรงพูดแรงพูดไม่เกรงใจใครในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ อารมณ์จะหงุดหงิดง่ายระวังนิดนึงในช่วงนี้สำหรับคนกันนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของเรานะคะ ไปอยู่กับดาวคู่ศัตรูด้วยนะคะ ตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ไปเลยนะคะ แล้วก็วันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ากุมเนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสียนะสำหรับคนกันนะนะคะ อาทิตย์เข้ากุมก็ระวังการเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าให้ระมัดระวังนิดนึงในช่วงนี้นะคะ แม่หมอถึงบอกว่าคนกันในช่วงนี้ระวังคำพูดคำจาให้มากๆนะคะ จะพูดจะจาอะไรคิดนานๆคิดเยอะๆนะคะ เพราะว่าคำพูดของเราบางคำอ่ะมันอาจจะตรงเกินไปทำให้บางคนอ่ะนะคะเขารับไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะไปกระทบจิตใจ ใครบางคนได้ในช่วงนี้นะคะ รวมทั้งคนรักของคุณด้วยนะคะ ส่วนดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนในภพวินาศนะคะ ก็เรียกว่าวินาศเข้าภพอรินี้จะถือว่าดีนะคะ จะทำให้บรรดาศัตรูอุปสรรคต่างๆที่จะมาทำร้ายเจ้าชะตานั้นนะคะ ก็เรียกว่าแพ้ภัยตัวเองไปนะคะ วิบัติฉิบหายไปอะไรประมาณนี้นะคะ เออ นะคะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ในช่วงที่อาทิตย์ตก ภพอรินะคะ แต่ว่าสำหรับคนกันเนาะ ถ้าดูตามหน้าไพ่แล้วนะคะ อืม ให้ระวังเรื่องของทิฐิอารมณ์ของคุณนิดนึง ไพ่ตำแหน่งปัญหาเป็นราชินีถือดาบนะคะ เรียกว่าความมีทิฐิ ความเอาแต่ใจตัวเองหรือถือความคิดของตัวเองเกินไป มันจะทำให้มีปัญหาได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้าเจ้านายอะไรประมาณนี้ให้ระวังช่วงนี้นะคะ จะทะเลาะขัดแย้งกันได้นะคะ อ่า เรียกว่าอย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ความดันทุรังของตัวเอง ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่มากเกินไปนะ สำหรับคนกัน ไม่งั้นแล้วผู้หลักผู้ใหญ่จะไม่ช่วยเหลือ จะไม่สนับสนุนนะคะ ว่าช่วงนี้ดาวพฤหัสของคุณก็อยู่ที่ภพมรณะนะคะ เป็นพินทุบาทนะนะคะ แล้วก็มีราหูเล็งลัคนาอีก แล้วก็ช่วงเดือนนี้นะคะ ยังมีดาวอาทิตย์เข้าภพอริอีกด้วยนะคะ ดังนั้นก็ระวังทะเลาะขัดแย้งกับหัวหน้าเจ้านายด้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยเอ็นดูเท่าไหร่นะ คนกันในช่วงนี้นะคะ ก็ระวังนิดนึงนะคะ รวมทั้ง เพื่อนฝูงของคุณด้วยนะ ช่วงนี้จะทะเลาะกันระวังนิดนึงนะคะ เกณฑ์ในการช่วยเหลือจากบุคคลอื่นในช่วงนี้ ก็ไม่ค่อยดีนะ คนกัน ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังนะคะเนี่ยนะ ตำแหน่งเพื่อนของคุณก็เป็นไพ่แฮงแมนนะคะเนี่ย เออ นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีปัญหากับเพื่อนได้หรือว่าทะเลาะกันกับเพื่อนได้ในช่วงนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวในภพสหัชชะเพื่อนฝูงสังคมพี่น้องของคุณไงนะคะ เดี๋ยวเขาจะย้ายไปอยู่กับตัวคุณนะคะ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เนี้ยนะคะ เรียกว่าดาวคู่เนี้ยนะคะ สามสี่เนี่ยนะคะ อังคารกับพุธเนี่ยคู่ปากเสียงเลยนะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของคำพูด ส่วนมากแล้วมันจะเป็นคำพูดที่เรียกว่าพูดตรงๆ พูดแรงๆ พูดไม่เกรงใจใครอะนะคะ ถ้าคู่สามสี่อะ ดาวสามสี่ ดาวอังคาร ดาวพุธเนี่ยนะคะ มันอาจจะทำให้มีปัญหากระทบกับบุคคลอื่นได้นะ สำหรับคนกันนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้รวมทั้งเรื่องของความรักด้วยนะ ดูตำแหน่งไพ่คนรักของคุณเป็นราชินีถือถ้วยนะคะเนี่ย เขาจะค่อนข้างขี้ใจน้อยอ่อนไหวง่ายนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ถ้าคุณไปใช้คำพูดแรงๆกับเขาในช่วงนี้นะคะ มีปัญหาได้นะ คนลัคนาราศีกัน ระวังเรื่องของความสัมพันธ์มากๆ เพราะว่าคุณมีราหูเล็งลัคนาไป สิบแปด เดือนนะคะ เออ มีโอกาสที่จะจบจะจากจะเลิกจะลาได้ในช่วงนี้โดยเฉพาะ สี่ เดือนเนี้ยเป็นช่วงอันตรายนะคะ จะจบจะไปก็ช่วงนี้แหละนะคะ เพราะว่าพระราหูมาจากในเจ้าเรือนในภพอรินะคะ เล็งลัคนาถือเป็นพินทุบาท ราหูเข้าเรือนไหนก็จะเปลี่ยนแปลงเรือนนั้นนะคะ ราหูเล็งลัคนามีมีอิทธิพลถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นระวังคำพูดระวังอารมณ์ของคุณนะ สำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ ในสถานะคนโสดถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ แม่หมอจะบอกว่าถ้าไปเจอใครในช่วงนี้นะคะจะเป็นคนที่นิสัยดีนะ เออเป็นคนรักครอบครัวชอบอยู่บ้านนะคะมีความเป็นแม่ศรีเรือนสูงนะถ้าท่านชายกันไปเจอใครในช่วงนี้นะคะจะเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่ตัวคุณนี่แหละจะเป็นปัญหานะคะจะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยถูกสเปคคุณเท่าไหร่หรือทำอะไรไม่ค่อยโดนใจคุณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่มีเกณฑ์ว่าจะเจอความรัก ความสัมพันธ์นะสำหรับคนกันมีไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ อาจจะไปตกหลุมรักใครก็ได้ในช่วงนี้สำหรับคนลัคนากันหรือว่าไปเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆนะคะ แต่มันยังมีปัญหาอุปสรรคอยู่นะคะตราบใดที่ราหูยังเล็งลัคนาของคุณนั้นนะคะ แม่หมอบอกเลยว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะไพ่สรุปมันเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะเนี่ยนะคะ คือไปเจอปุ๊บนะคะก็ดูดีๆแล้วกันนะคะว่าเขาโสดอยู่หรือเปล่านะสำหรับคนกันนะคะที่เป็นคนโสดนะนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปมันเป็นห้าถ้วยนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มีความซับซ้อน มีใครอยู่เบื้องหลังไหมอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าพระราหูที่อยู่ในภพปัตตานี มันเป็นเงามืดไงนะคะเราไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง ของคนที่เราไปเจอนั้นเป็นยังไงช่วงนี้อาจจะถูกชะตาจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ดูดีๆนะคะตราบใดที่พระราหูยังอยู่ที่ภพที่เจ็ดนะคะเราก็ยังไว้วางใจไม่ได้และที่สำคัญ พระราหูมาจากภพอริด้วยนะคะดังนั้นมันอาจจะมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นก็ได้ดูดีๆสถานะคนโสดนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่แต่ในช่วงนี้มันจะเจอมันจะเจอคนที่ชอบคนที่ถูกใจอะไรประมาณนี้นี่นี่แหละนะคะแต่คนที่ คุณไปเจออ่ะมันจะเป็นลักษณะแม่ศรีเรือนสูงนะคะถ้าเป็นท่านชายนะส่วนเป็นท่านหญิงเนี่ยนะคะอาจจะไปเจอคนที่ค่อนข้างเอาอกเอาใจเก่งอะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นท่านหญิงนะคะแต่ไพ่ราชินีถือถ้วยนะส่วนมากเขาจะทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตอยู่กับบ้านซะเยอะ เป็นอย่างนั้นนะคะคนโสดก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ถ้าเป็นคนมีคู่ก็ระวังเรื่องของความขัดแย้งนะคะเออนะ คนลัคนาราศีกันระวังเรื่องของความขัดแย้งความสัมพันธ์ที่มันจะมีปัญหา ถึงขั้นเลิกราหย่าร้างได้นะคะตำแหน่งความคิดของคุณเป็นไพ่ ห้าดาบ มันเป็นความคิดที่แบบว่าไม่ไหวแล้ว อยากจะไปจากตรงจุดนี้นะคะรวมทั้งจิตใจของคุณเป็นไพ่ The Tower นะคะ อยากจะเลิกอยากจะจบ เหมือนมันยังจบไม่ได้มันยังมีปัญหาอยู่อะไรประมาณเนี้ย มันยังมีเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันผูกพันกันอยู่อะไรประมาณนี้นะ สำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ ต้องระวังนะคะถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนกันในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คือถ้าดูตามไพ่นะ คนรักอะเอาใจคุณดีนะ ใส่ใจดูแลดีนะ แต่คุณจะหงุดหงิดขี้หงุดหงิดอะคนกันนะคะ ก็ต้องเรียกว่าอย่าใช้คำพูดแรงๆใส่กันนะ ไม่งั้นมันมีปัญหาได้นะคนกันนะคะ อืม แม่หมอบอกไว้ก่อน เพราะว่ามุมดาวมัน อ่ะ ถ้าไล่มุมดาวนะ ดาวปัตตานีของคุณ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะ คนกัน ดาวพฤหัสบดี ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ไหน อยู่ที่ภพมรณะนะคะ ดังนั้นเกณฑ์การทำนาย ถ้าทำนายกันแบบตรงๆเลยหนึ่ง ไม่จากเป็นก็จากตาย ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วมีราหูมาเล็งลัคนาอีกเนี่ย โอ้โหนะคะ ยิ่งส่งผลกระตุ้นเร่งเร้าให้ความสัมพันธ์มันยิ่งแบบมีปัญหาหนักเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ คนกันนะคะ ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนกัน โดยเฉพาะคนมีคู่มีแฟน คุณต้องอย่าใช้อารมณ์ ให้ใช้เหตุผล และถ้าคุณมีปัญหากันคุณเคลียร์ไม่ได้ ให้คุณอยู่ห่างๆกัน ให้คุณแยกที่นอนกันนะคะ จะดีนะ แม้ว่าอยู่บ้านเดียวกันนะนะคะ ก็แยกห้องนอนไปเลยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าราหูเข้าภพไหนเปลี่ยนแปลงเรือนนั้น ดังนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนที่หลับที่นอนนะคะ เป็นการแก้เคล็ดสำหรับคนกันนะคะ ไพ่อนาคตขึ้นเป็นไพ่ The Lovers นะคะ มันจะมีเรื่องที่คุณจะต้องได้เลือก ไม่รู้ว่าเลือกอะไรแหละ เลือกกับคนเก่ากับคนใหม่ หรือว่าเลือกระหว่างงานกับคนรัก อันนี้ก็ว่ากันไปนะคะ มันจะมีปัญหาเรื่องของหัวใจเข้ามาสำหรับคนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของ การเงินการทองในช่วงนี้นะคะ แม่หมอก็ก็มองว่ามีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ เพราะว่าดาวการเงินของคุณนั้นนะคะ เข้าไปอยู่ในราศีธนูเป็นมหาจักรอ่ามีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่แต่เหนื่อยหน่อยนะคะ ต้องต่อสู้หน่อยนะคะ ต้องต่อสู้ต้องขยันนิดนึง เพราะว่าดาวมหาจักรไม่ได้มาไม่ได้มาด้วยง่าย ๆ ต้องผ่านอุปสรรคปัญหาหรือว่าผ่านการใช้กำลังฝ่าฟันอุปสรรคหน่อยถึงจะได้นะคนกันนะคะ แต่ได้มาแล้วไปไหนนะคะ ได้มาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นค่ะนะคะ เพราะว่า ดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะ เป็นมหาจักรก็จริง แต่เจ้าเรือน ที่ดาวศุกร์ไปสถิตอยู่ เขาไปอยู่ภพมรณะนะคะ ได้มาแล้วเอาไปชำระหนี้สิน ได้มาแล้วเอาไปใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าการเดินทาง ได้มาแล้วเอาไปใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วย ของคนในครอบครัวก็ได้เหมือนกันสำหรับคนกันนะคะ แต่ช่วงนี้คนลัคนากันจะมีโชคในเรื่องของลาภปากนะคะ เออ มีไพ่หนึ่งถ้วยประกบหน้าคนเนี้ยนะคะ มีลาภปาก จะได้รับประทานอาหารดีๆนะคะ ได้ไปอยู่ในที่ดีๆนะคะ เรียกว่าค่อนข้างมีความสุขอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ มีเรื่องให้หงุดหงิดใจอยู่นะคะ มีเรื่องให้หงุดหงิดใจหลายเรื่องนะคนกันอะนะคะ แต่ว่าไพ่ที่มันประกบหน้าคุณนะมันดีนะคะ อาจจะไปเจอความรักครั้งใหม่ๆ คนใหม่ๆนะคะ หรือนะคะได้ไปรับประทานอาหารร้านดีๆนะคะ ไปอยู่ในสถานที่ที่ดีอุดมสมบูรณ์อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ ส่วนไพ่ของบุตรหลานบริวารดีไหมดีนะคะ บุตรหลานบริวารนี่เป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ เรียกว่าเขาจะมาช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องหน้าที่การงานของคุณได้ดีนะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ แต่ไพ่สรุปนี่เป็นไพ่ ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ห้าถ้วยระวังเรื่องของความรักนะ มันจะได้เสียน้ำตาค่ะนะคะ มีเรียกว่ามีเรื่องทะเลาะกันอะทำให้คุณแบบรู้สึกเศร้าเสียใจถึงขั้นร้องไห้เสียน้ำตาคิดถึงความทรงจำเก่าๆในอดีต หรือว่าความสัมพันธ์มันอยู่ในสถาสถานะที่เรียกว่าอยากจะอยากจะเลิกแต่เลิกไม่ได้นะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นะสำหรับคนกันนะคะ แต่เรื่องของการเงินเรื่องของ อ่าลาภปากอะไรในช่วงนี้ก็มีโอกาสได้อยู่นะสำหรับคนกันนะคะ แต่การเงินนี่ก็เรียกว่าเป็นมหาจักรเรียกว่าต้องขยันถึงจะได้นะสำหรับคนกันนะคะ ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่คุณยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่ค่ะ คนกันสี่เดือนนี้แม่หมอบอกไว้แล้วนะคะว่า ให้คุณประคับประคองไปก่อน เดี๋ยวหลังวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด เดี๋ยวจะดีขึ้นนะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ ใครจะเริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ แม่หมอว่าหลังวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่าจะดีกว่านะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ ดูดวงเมืองประกอบไปด้วยนะคะ เพราะว่าดวงเมืองนั้นให้คุณไปดูเรื่องของอ่าคลิปของลัคนาราศีเมษคลิปรายปีนะคะ ก็จะทำนายเรื่องของดวงเมืองด้วยนะคะ เพราะว่าคนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวดาวพฤหัสจะย้ายราศีในวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ จะพ้นภัยนะคะ หลัง สามสิบ เมษายนนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ สำหรับดวงเมืองประเทศไทยแม่หมอว่าหลังเมษายนมันจะดีขึ้น เพราะว่าปีนี้ถึงพฤหัสจะทับลักดวงเมืองแต่ทักษะเป็นกาลกินีนะคะ ยังไม่ดีนะคะ ยังไม่ดี รอหลัง รอหลังเมษานะคะ พฤหัสเปลี่ยนทักษะปุ๊บนะคะ อ่า พฤหัสจะมีกำลังแล้วก็เปลี่ยนทักษะใหม่ ทำให้ดวงเมืองประเทศไทยน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็รอฟังนโยบายต่างๆหลังเดือนเมษายนนะคะ สำหรับคนกันเนาะ ถ้าจะเริ่มต้นลงทุนทำอะไรอะนะคะ หลังเมษายนน่าจะ work กว่านะคะ ช่วงนี้ก็ประคับประคองตัวเองไปก่อนนะคะ ใครที่มีปัญหาอุปสรรคเรื่องของการงานนะคะ ก็ประคับประคองไปก่อนนะ สำหรับคนลัคนาราศีกันอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะ คือตำแหน่งเรื่องของการงานของคุณในช่วงในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้ย้ายไปทำงานที่บ้านนะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ หรือว่าย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์นะคะเนี่ยนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายราศีนะคะ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะย้ายไปอยู่ภพอรินะคะ ระวังทะเลาะกับหัวหน้าเจ้านายนะคะ ก็ใจร่มๆใจเย็นๆนะสำหรับคนลัคนาราศีกันอย่าใช้อารมณ์ในช่วงนี้อย่าใจร้อนในช่วงนี้นะนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะ เป็นการทำนายแบบภาพรวมกว้างๆนะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่แน่นอนว่ามันไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เพราะว่าพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน มีดาวตั้งรับที่แตกต่างกัน ถ้าพื้นดวงของคุณมีดาวตั้งรับที่เป็นคู่สมพล คู่มิตร คู่ธาตุกับดาวที่โคจรเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ก็จะทำให้สถานการณ์ที่มันจะเลวร้ายลงมันกลับดีขึ้นก็ได้สำหรับคนกันนะคะ สรุปภาพรวมของคนลัคนาราศีกันในรอบคำทำนายเนี้ยมันจะดี ถ้าคุณไม่ใช้อารมณ์นะคะ ถ้าคุณไม่ใช้คำพูดที่ตรงๆแรงๆแบบไม่เกรงใจใครนะคุณจะผ่านทุกอย่างไปได้สำหรับคนกันนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าไปเม้นโซเชียลโซเชียลบ่อยนะคะ หรือว่าใช้คำพูดที่ไปทำร้ายคนอื่นบ่อยนะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ มันจะมีปัญหาเรื่องของคดีความได้นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจาสำหรับคนกันนะคะ ก็ถ้าเราระมัดระวังแล้วก็มีสติมันจะผ่านไปได้นะคนกันนะคะ ก็เป็นแนวทางกันไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงมีเงินมีทองทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ